รับเช่าผ้ายันหลวงปู่โต๊ะ ผ้ายันหลวงปู่โต๊ะ บางส่วนนำมาให้ชมครับผมเป็นผ้ายันที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกทั้งหมดนะครับอ่าเริ่มจากผืนแรกนะครับเป็นผ้ายันอ่าวัดบ้านน้อยนะครับปีหนึ่งสี่นะครับ อันนี้ออกวัดอื่นนะออกวัดบ้านน้อยนะครับแต่เป็นปีหนึ่งสี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับจะมีสีขาวสีแดงนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นผ้ายันรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะนะครับอ่า อันนี้เป็นผ้ายันพันล้านนะครับสีขาวนะครับยันตีนที่สิงเหแล้วก็อันนี้เป็นสีแดงนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นผ้ายันท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีตาวัดนะครับมีทั้งมีตาและไม่มีนะอันนี้ก็เป็นมีสีแดงและสีขาวนะครับ อันนี้ออกปีหนึ่งเจ็ดนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสีแดงนะครับและอันนี้เป็นเจ้าแม่นางกวักนะครับก็มีทั้งมีตาและไม่มีนะครับก็มีทั้งสีแดงสีขาวสีส้มนะครับออกปี อ่าประมาณ หนึ่งเจ็ดเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้นะครับเป็นผ้ายันแก้วแหวนเงินทองนะครับก็ มีทั้งที่มีตาและไม่มีนะครับส่วนใหญ่อันนี้จะไม่ค่อยมีตานะครับเล่นหาเป็นสากลทั้งคู่นะครับ อ่า ส่วนถ้าใครมีผ้าแล้วก็มีผ้ายันอันนี้นะอันนี้เป็นสีขาวนะครับ ก็ ไม่มีตาวัดนะครับจะแม่นางกวักนะครับและอันนี้เป็นผ้ายัน หน้าการ์ตูนนะครับอ่าเป็นรูปเหมือนพิมพ์หน้าการ์ตูนนะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นผ้ายันแบบนี้นะครับเป็นผ้ายันออกปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับที่มีสีนะผ้ายันรูปเหมือนโต๊ะอันนี้มีสีเนี่ยจะออกปีสามแปดหรือเรียกรุ่นร้อยแปดปีนะครับอ่าโอเคแฟนเพจครับผ้ายันหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้อาจจะยังไม่ครบทุกผืนนะครับแต่เป็นผ้ายันที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ อ่าผมรับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับซึ่งจะรับเช่าทั้งพระเครื่องด้วยนะครับ สายตรงเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่าผ้ายันเนี่ย จะมีที่ขาดไปยังมีน่าจะเป็นสีวลีแล้วก็มี พิมพ์รูปเหมือนหน้าแก่หน้าหนุ่มนะครับอ่าแล้วก็จะบอกแฟนเพจว่าเรื่องตาวัดนะครับมีทั้งมีตาและไม่มีตานะครับแล้วก็บางรุ่นก็ไม่มีตาอยู่แล้วนะครับอ่างั้นแปลว่า เอาง่ายๆครับส่งรูปมาให้ดูแล้วกันนะครับตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับสวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับไอพิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่งแล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ